โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสาม จังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ณเลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่ สิบสอง ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร รหัสไปรษณีย์ สี่เจ็ดสองสองศูนย์ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำ รับนักเรียนที่เป็นเด็กด้อยโอกาส สิบ ประเภท ในเขตจังหวัดสกลนครและนครพนม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สกลนคร ต่อมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนได้รับประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสาม จังหวัดสกลนคร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า เนื่องในวโรกาสที่มีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน ยี่สิบสี่ ห้องเรียน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบห้า คน
บุคลากรครูจำนวน สี่สิบสอง คน และบุคลากรอื่นจำนวน สามสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบหก คน
ปัจจุบันมีดอกเตอร์ทัศนีสิงหวงศ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง นายกรสล่างสุขสกาว สอง นางสาววนิดาแสนสิงห์ สาม นายสุพันธ์ยอดสิงห์ และนางสาวปริชัดจันล่า โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพยานวิสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประทุมวนาราม เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สัญลักษณ์โรงเรียน ตราเครื่องหมายรูปพระมหาพิชัยมงกุฎบนอุณาโลม ยอดพระมหาพิชัยมงกุฎรัศมี ใต้พระมหาพิชัยมงกุฎมีตัวอักษรไทยว่า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสาม จังหวัดสกลนคร ปรัชญา สร้างโอกาส สร้างชาติ สร้างความเป็นมนุษย์ คติพจน์ สุขาสังคัสสะสามัคคี สามัคคีนำมาซึ่งความสุข สีประจำโรงเรียน สีเขียวขาว อัตลักษณ์ จงรักภักดี มีคุณธรรม น้อมนำแนวทางพระราชดำริ เอกลักษณ์ จัดการศึกษาเพื่อเด็กด้อยโอกาส วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาให้เด็กด้อยโอกาสอย่างมีคุณภาพ และเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จเยี่ยมโรงเรียน เพื่อติดตามนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์ และโครงการส่วนพระองค์ สาม ครั้ง คือ วันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก การเรียนรู้ของนักเรียนทุกกิจกรรม บูรณาการเข้ากับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพและเสมอภาค โดยส่งเสริมทักษะสามด้าน ได้แก่ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะวิชาการ ตามความต้องการจำเป็นของนักเรียน จัดแบ่งพื้นที่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ไร่ บริหารจัดการพื้นที่ โดยจัดตั้งศูนย์การเรียน ห้า ศูนย์การเรียน โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาทักษะชีวิต จัดในรูปแบบทักษะการดำรงชีวิต แปด กิจกรรม ภายใต้แนวคิด ทำโรงเรียนให้เสมือนบ้าน จัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อม หอพัก อาคารเรียน อาคารประกอบการ ทัศนียภาพ ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และจัดกิจกรรมที่เอื้อต่อการพัฒนานักเรียน ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมสุขนิสัย กิจกรรมส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย กิจกรรมหลักโภชนาการ กิจกรรมหลักไตรรงค์ กิจกรรมสร้างเสริมภาวะผู้นำ กิจกรรมอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมส่งเสริมอาชีพท้องถิ่น และกิจกรรมสุนทรียภาพ สอง การพัฒนาทักษะอาชีพ โรงเรียนดำเนินการตามกลยุทธ์และจุดเด่นของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โดยยึดหลักปรัชญาการจัดการศึกษาสงเคราะห์ที่ว่านักเรียนสามารถประกอบอาชีพและพึ่งพาตนเองตามศักยภาพเมื่อจบการศึกษา นักเรียนทุกคนจึงต้องมีทักษะอาชีพติดตัวหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ เพื่อวางแผนอาชีพในอนาคตได้ ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการการศึกษาเพื่อการมีงานทำในรูปแบบบริษัทสมมุติ ส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน โดยแบ่งเป็น ห้า กลุ่มอาชีพ ได้แก่ กลุ่มอาชีพเกษตรกรรม กลุ่มอาชีพคหกรรม กลุ่มอาชีพอุตสาหกรรม กลุ่มอาชีพความคิดสร้างสรรค์ และกลุ่มอาชีพพาณิชย์และบริการ ในระดับชั้นประถมศึกษา จัดในรูปแบบฐานการเรียนรู้ของกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม และฐานการเรียนรู้ ให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นอกจากจะจัดเป็นฐานการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจแล้ว ยังจัดหลักสูตรอาชีพในรูปแบบทวิศึกษา และห้องเรียนอาชีพ ทั้งยังจัดให้มีห้องปฏิบัติการอาชีพ และแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง สาม การพัฒนาทักษะทางวิชาการ ให้ผู้เรียนเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงมีคุณภาพและเสมอภาค โดยโรงเรียนได้ดำเนินโครงการต่างๆ อาทิ จัดการศึกษาแบบทวิศึกษา ห้องเรียนอาชีพ ซึ่งเป็นการเรียนรู้คู่ขนานวิชาชีพแบบสะสมหน่วยกิต ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาช่างเชื่อม เป็นต้น การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม เพื่อขยายโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม โดยไม่เลือกปฏิบัติการเข้าถึงบริการทางการศึกษา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทางวิชาการ แก่ผู้ที่มีความจำเป็นพิเศษภายในโรงเรียน ได้จัดให้มีศูนย์บริการทางการศึกษาพิเศษ แหล่งเรียนรู้ทางวิชาการต่างๆ เช่น จัดให้มีเทคโนโลยี สื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก ที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นเฉพาะบุคคล ห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่น จัดให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต จัดให้มีห้องดูหนังฟังเพลง ห้อง e-classroom ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดระดับชั้นมัธยมศึกษา และระดับชั้นประถมศึกษา ห้องวิทยาศาสตร์ เป็นต้น จากการบ่มเพาะและให้โอกาสทางการศึกษาตั้งแต่เข้าเรียนจนกระทั่งจบการศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม มีความรู้พื้นฐาน สามารถพึ่งพาตนเองได้ ประกอบอาชีพ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ยังส่งผลต่อคุณภาพของนักเรียนและสถานศึกษาดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ได้รับรางวัลชมเชยสถานศึกษาพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง จากกระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับป้ายสนองพระราชดำริ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลเกียรติบัตรสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่หนึ่ง ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลชนะเลิศเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับชาติ รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จากการประกวดจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในหัวข้อแผ่นดินของเรา จากสำนักงานคณะกรรมการการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลสูงสุดระดับชาติสถานศึกษาพอเพียงที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณ สำนักงานคณะกรรมการการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนระดับชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลชนะเลิศ กลุ่มผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ รักธรรมชาติ ดูแลสิ่งแวดล้อม สานต่อภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท จากการประกวดโรงเรียนต้นแบบ การพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ภายใต้แนวคิด ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ จากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลบรรณสารสมโภชครั้งที่หนึ่ง ระยะที่สี่ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปีที่สามติดต่อกัน จากกระทรวงแรงงาน
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล